นอกจากแนวทางในการสร้างความปรองดองที่แตกต่างกันแล้ว อีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เส้นทางปรองดองไม่เห็นผล ก็คือผู้นำประเทศในขณะนั้นๆ ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองในห้วง 10 ปีที่ผ่านมา แม้จะมีความพยายามของรัฐบาลแต่ละชุดเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งก็ตาม แต่ก็ยังมีอุปสรรคสำคัญทำให้ความปรองดองยังเดินไปไม่ถึงฝั่งฝัน เห็นได้จากข้อเสนอของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติ หรือคอป.ที่เคยจัดทำรายงานฉบับสมบูรณ์ เสนอให้ยุติการดำเนินการใดๆที่นำไปสู่ความขัดแย้ง และทำลายบรรยากาศความปรองดอง ในช่วงที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่ข้อเสนอดังกล่าวกลับไม่ได้ถูกนำมาปฏิบัติหรือถูกเลือกปฏิบัติเพียงบางข้อที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้มีอำนาจในเวลานั้น ตัวอย่างชัดเจนเมื่อรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์เลือกที่จะเร่งรัดออกกฎหมายนิรโทษกรรม จนเป็นชนวนเหตุให้เกิดการชุมนุมต่อต้านครั้งล่าสุด อุปสรรคสำคัญซึ่งทำให้ความขัดแย้งไม่สามารถหาข้อยุติได้ นายคณิต ณ นครอดีตประธานกรรมการคอป.มองว่าเพราะฝ่ายการเมืองไม่ปฏิบัติตามข้อเสนอของคอป.ที่ไม่ให้เร่งรัดนิรโทษกรรม ขณะที่ข้อเสนอให้ผู้นำทุกฝ่ายกล่าวขอโทษต่อสาธารณชนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้น ก็ไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัติ เพราะคนไทยยังมีนิสัยขอโทษไม่เป็น ส่วนข้อเสนอของคอป.ยังไม่ได้รับการตอบสนอง โดยเฉพาะให้เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรง แม้รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์จะตอบสนองด้วยการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบเป็นเงินรายละ 7,500,000 บาท แต่ก็ไม่ใช่การเยียวยาตามหลักสากล ขณะที่นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มองว่าที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างปฏิเสธความรับผิดชอบ เมื่อกลุ่มนปช.อ้างว่าไม่ได้กระทำความผิด และโยนความรุนแรงว่าเกิดจากฝ่ายรัฐเร่งผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรม กล่าวโทษกระบวนการยุติธรรม2มาตรฐาน ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามก็เรียกร้องว่าเมื่อไม่ได้กระทำความผิดก็ควรเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม รวมทั้งเมื่อครั้งที่รัฐสภาพิจารณาแนวทางสร้างความปรองดองแห่งชาติซึ่งควรจะต้องค้นหาความจริงให้ปรากฏก่อนนำไปสู่การนิรโทษกรรมแต่รัฐสภาในขณะนั้นกลับนำข้อเสนอเรื่องนิรโทษกรรมขึ้นมาพิจารณาก่อนพร้อมยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ยอมรับกับข้อเสนอของคอป.ที่ให้นำทฤษฎียุติธรรมระยะเปลี่ยนผ่านมาปรับใช้โดยสนับสนุนให้นิรโทษกรรมสำหรับคดีที่เกิดขึ้นจากการชุมนุมทางการเมืองได้ส่วนคดีอาญาร้ายแรงคดีก่อการร้ายแม้จะลืมไม่ลงแต่จะต้องนำมาเป็นบทเรียน ด้านนายชวลิตวิชยสุทธิ์รักษาการรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยมองว่าอุปสรรคของความปรองดองเกิดจากคู่ขัดแย้งทางการเมืองแต่ละฝ่ายยังยึดมั่นในแนวคิดของตัวเองไม่ยอมซึ่งกันและกันพร้อมเสนอให้ผู้ถืออำนาจรัฐในขณะนี้ต้องตัดสินใจยุติคดีความทางการเมืองและคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองไม่ควรปล่อยให้นักการเมืองดำเนินการเพราะหากผู้ถืออำนาจรัฐไม่กล้าตัดสินหาทางปรองดองก็จะส่งผลให้การยึดอำนาจรัฐที่ผ่านมาเสียของและถูกมองว่าให้อภัยแต่ตัวเองและพวกพ้องเท่านั้นข่าว Thairath TV รายงาน